ชิลีเตรียมเปิด 1 ธันวา คนไทยฟรีวีซ่า 90 วัน ไม่ต้องกักตัวใช้แค่ใบตรวจโควิด เป็นอีกประเทศหนึ่งที่คนไทยซึ่งฟรีวีซ่าแค่ไม่กี่ประเทศในโลกนี้ ก็สามารถเดินทางเข้าได้โดยฟรีวีซ่าตั้ง 90 วัน อ๋อ เขาติดโควิดพุ่งอยู่ใช่ไหม เขาเคยแต่ว่าตอนนี้เขาควบคุมโควิดได้ดีขึ้นมากๆ แล้วก็แถมยังใช้แค่ใบตรวจโควิดเท่านั้นเองด้วยนะ ไม่ต้องกักตัวด้วยนะ นี่คือแนวคิดนะ ซึ่งตอนนี้ประเทศเขตร้อนทั้งหลายเนี่ย ซึ่งเป็นเป้าหมายของ snowbird คือคนจากประเทศเขตหนาวที่อยากจะหนีหนาวมาพึ่งร้อนอะไรอย่างนี้นะ มีแต่เคยได้ยินว่าหนีร้อนไปพึ่งเย็นใช่ไหม อันนี้หนีหนาวมาพึ่งร้อน ฉะนั้นเขาต้องรีบเปิดรับลูกค้า แล้วเขาก็จะเปิดแบบเต็มๆเลย 1 ธันวาคมเข้าได้ทุกประเทศในโลกนี้เข้าชิลีได้โดยใช้แค่ใบตรวจโควิดเท่านั้น ส่วนคนไทยก็ฟรีวีซ่า 90 วัน ไม่ต้องกักตัวด้วยนะ ซึ่งตรงเนี้ยคือออกวิดีโอนี้มาเพื่อสนับสนุนความคิดที่ว่าคือประเทศไทยเนี่ยตอนนี้คือเรากำลังจะลดวันกักตัว เราเปิดให้ขอวีซ่าท่องเที่ยวก็จริง แต่ของเดิมคนต่างชาติไม่ต้องขอนะ แต่ตอนนี้เราให้เขาขอต้องมีประกันต้องจองโรงแรม ASQ กักตัว มันเป็นแค่กลับมายืนที่จุดสตาร์ท ซึ่งเพื่อนๆเขาวิ่งกันไปแล้วชิลีเตรียมวิ่ง1ธันวา แต่ไทยนี่คือเรียกว่ายังไม่เริ่มต้นนะ เพราะว่าถ้ายังกักตัวถึงแม้ว่าจะเหลือ10วันอยู่เนี่ย นักท่องเที่ยวทั่วไปเขาก็ยังไม่มา แถมยังคนไทยเองยังกลัวโควิดอยู่ด้วย คนส่วนใหญ่ซึ่งรัฐบาลยังไม่ยอมให้ความรู้สักทีหนึ่ง โอเค ตอนนี้เริ่มมีคนเห็นด้วยมากขึ้น แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังเหมือนยังขาดความรู้อยู่ดี ซึ่งตรงนี้เราไม่ยอมรีบทำ เรายังอยู่อีกห่างไกลจากคำว่าสตาร์ทอีกมาก ทั้งที่เราเริ่มเข้าหน้าท่องเที่ยวแล้ว ฉะนั้นที่ออฟนำเสนอเนี่ยประเทศเขตร้อนทั้งหลายเนี่ยเขาเตรียมจะเปิดกันหมด เพราะว่าจะรับนักท่องเที่ยวรับลูกค้า ถ้าไม่รีบทำตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำตอนไหนแล้ว หน้าท่องเที่ยวมันหมด แค่เดือนกุมภานะ หลังจากนั้นมันก็ยังได้อยู่แต่ว่ามันก็จะน้อยลงเพราะว่ามันร้อนมากอ่ะ ชิลีอยู่ตรงส่วนไหนของโลก นี่คืออเมริกาใต้ ชิลีอยู่ตรงนี้เป็นประเทศที่ เป็นแนวยาวมากเลย ติดชายหาด แสดงว่าชายหาดทั้งประเทศเลยใช่ไหม ของเรายังหาดอยู่แค่ เอาว่าอาจจะชาย <laughs> เดาเอามั่วๆอาจจะชายหาดมากกว่าเราซะอีกหรือเปล่า เนี่ยติดทะเลทั้งประเทศเลยนี่เห็นไหมแนวยาวแนวตั้งเนี่ย ถ้าตามภูมิประเทศแล้วอยู่ใกล้อเมริกา กับแคนาดามากกว่าที่อเมริกาจะมาไทยซะอีก ฉะนั้นแล้วเขามาชิลี หมายถึงคนอเมริกามาชิลีน่าจะง่ายกว่านะ แถมถ้าอเมริกาคิดจะมาไทยเนี่ย ไทยยังเล่นท่ามากอีกด้วย ต่อให้สามารถขอวีซ่าท่องเที่ยวได้เนี่ย ก็คือต้องขอวีซ่าใช่ไหมล่ะ แล้วก็ยังต้องมีเงื่อนไขอย่างที่อ๊อฟบอก ประกันเอ่ยที่พักกักตัวเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะ ประเทศแถบๆเนี้ยเม็กซิโกหรืออื่นๆเนี่ยตรงกลางๆเนี่ยก็ชายหาดทั้งนั้น ทำไมเขาจะต้องมาไทยอย่างเดียวด้วย แล้วก็อันนี้คือสถิติโควิดของชิลีนะครับก็การติดเชื้อพุ่งไปเยอะมากแล้ว 500,000 กว่าแล้วอะแต่ว่าดูหลังๆสิก็คือค่อนข้างคงที่มาตลอดหลังๆจะลดลงไปนิดหน่อยคือค่อนข้างแบนแล้วก็หลังๆลดลงแต่การเสียชีวิตนั้นก็คงที่มาตลอดหลังๆลดลงใช่ไหมจากช่วงนี้มัน 50-60 กลางๆเนี่ยตอนนี้กลายเป็นเหลือแค่ 20-40 เขาก็เลยเตรียมจะเปิดเพราะว่าไม่ต้องรอให้เลขศูนย์ก็คือเอาให้แบบว่าคุมได้รู้สึกว่าโอเคเนี่ยโอเคมากี่เดือนแล้วเนี่ยไม่ต้องรอให้ศูนย์ตลอดกาลก็คือโอเคก็เปิดได้เลยจริงๆอ่ะไทยอ่ะเปิดได้ตั้งแต่กรกฎาแล้วไม่ยอมเปิด จากตรงนี้คือชิลีนี้ถือว่าเปิดช้าแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าประเทศเพื่อนๆอย่างวันก่อนเราพูดถึงโคลัมเบียไปก็เปิดแล้วบราซิลนี่ไม่เคยปิดนะแต่บราซิลนี่เคสพุ่งมากก็ไม่นับละกันใช่ไหมเม็กซิโกก็ไม่เคยปิดแต่ชิลีนี่ถือว่าตั้งการ์ดแล้วเปิดช้ากว่าเพื่อนๆเอาเคยพูดถึงฮาวายก็เปิดตั้งแต่ตุลาแล้ว ก็เขาบอกว่าวันที่1ธันวาที่ออฟบอกเนี่ยยังไม่ได้เคลียร์ว่าจะเป็นวันเปิดที่แท้จริงหรือเปล่าแต่เงื่อนไขในการเข้าชิลีเนี่ยระบุไว้ค่อนข้างเคลียร์มาก งั้นเรามาดูกันว่าเงื่อนไขคือยังไงประเทศไหนเข้าได้บ้าง ก็ในความรู้สึกออฟนะออฟอาจจะยังไม่ได้รู้เรื่องมากนะแต่ประเทศแถบอเมริกาใต้เนี่ยน่าจะเป็นการผสมกันดูจากรูปนี้นะผสมกันระหว่างสถาปัตยกรรมของยุโรปซึ่งเขาเคยเป็นอาณานิคมของสเปนมาก่อนใช่ไหมฉะนั้นก็จะมีสถาปัตยกรรมของสเปนหรือของยุโรปแล้วผสมกับตึกสมัยใหม่ก็จะได้บรรยากาศทั้งสองแบบแล้วก็เป็นประเทศเขตร้อนไม่เหมือนของเราที่ส่วนใหญ่เป็นตึกตึกตึกแท่งๆอย่างเดียวพวกตึกแบบนี้ไม่รู้หายไปไหนถ้ามีแค่แต่พระราชวังเคสการติดโควิดของชิลีเนี่ยก็แบนมานานหลายเดือนแล้ว ก็เขาอาจจะเล่นเลขศูนย์เหมือนเรามาหลายเดือนจนกระทั่งตอนนี้ไม่อยากเลขศูนย์ละ ก็คือมีการติดครั้งใหญ่ในเดือนมิถุนาสุดท้ายก็แบนมานานแล้วตอนนี้ก็ตัดสินใจจะเปิดพรมแดน วันเปิดของชิลีก็ตั้งว่าน่าจะเป็น1ธันวาคมซึ่งยังไม่ชัวร์แต่นี่เขาบอกว่า goal date ก็เป้าหมายไงเป้าหมาย แล้วประเทศไหนที่อนุญาตให้เข้าได้บ้างนี่ all country เลยทุกประเทศในโลกนี้ เข้าได้นี่รัฐบาลนี่บอกไว้เคลียร์มากๆนี่ very clear that all nation ก็คือไม่ว่าสถานการณ์เขาจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยก็สามารถเข้าชิลีได้ในแง่ของการท่องเที่ยวเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวจะพุ่งไหม ก็คือสรุปว่าเข้าได้ทุกประเทศไม่เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดเลยเข้าได้ทุกประเทศทุกประเทศในโลกนี้คนไทยฟรีวีซ่า90วัน เอ๊ะเดี๋ยวตามรูปนี้คือเขามีภูเขาหิมะด้วยเหรอทำไมประเทศเขตร้อนถึงมีภูเขาหิมะด้วยอันนี้คือใช้รูปของชิลีใช่ไหมนี่ อ๋อถึงจะเขตร้อนแต่ว่าทางประเทศนี้เป็นแนวยาวมากไปจนถึงสุดขอบทวีปเลยนะทางใต้ของชิลีเนี่ยนี่คือชิลีใช่ไหม ทางใต้ของชิลีเนี่ยไปอยู่ใกล้กับขั้วโลกใต้ นี่ไงทางใต้ของชิลีไปอยู่กับขั้วโลกใต้ฉะนั้นก็เลยมีทั้งเขตร้อนคือที่เป็นชายหาดซึ่งอยู่น่าจะอยู่ครึ่งบนแล้วก็เขตหนาวก็คือจะอยู่ครึ่งล่างเพราะว่าใกล้กับขั้วโลกใต้ แล้วใบตรวจโควิดเอาไหมเอาใบตรวจโควิดด้วยไม่เกิน72ชั่วโมง ก่อนถึงประเทศของเขาเหรอ โอ้โหเดี๋ยวนะ before arrival into the country ครับไม่ใช่ก่อนเครื่องออกนะฉะนั้นก็หมายความว่าแบบกำลังจะขึ้นเครื่องแล้วต้องรีบวิ่งไปตรวจแล้วก็ได้ผลตรวจก็รีบวิ่งมาขึ้นเครื่องเลยเพราะว่าขึ้นเครื่องไปชิลีน่าจะนานอยู่ แล้วต้องกักตัวหรือไม่ไม่ต้องนี่ไงนันไม่ต้องกักตัวทุกคนที่เข้ามาชิลีเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ตรวจโควิดตามที่บอกเมื่อกี้มาแล้วแค่72ชั่วโมงก่อนถึงชิลีเนี่ยเรียกได้ว่ายิ่งกว่าปลอดภัยซะอีกอ่ะก็คือจะไม่มีการกักตัว14วันวงเล็บ ถ้าเกิดว่าเป็นผลตรวจเป็นลบนะเป็นบวกคงไม่ได้ขึ้นเครื่องมาหรอกมั้งเจ้าหน้าที่คงไม่ให้ผ่านอยู่แล้วอ่ะฉะนั้นทุกคนก็ไม่ต้องกักตัว14วัน แต่ว่าถ้าเกิดเขาแสดงอาการตอนเข้ามาปุ๊บมีอาการอยู่อะไรอย่างเงี้ยอาการของโควิดอย่างเงี้ยก็จะต้องโดนกักตัวถ้าเกิดผลตรวจเป็นลบแล้วก็ไม่มีอาการก็ไม่ต้องกักตัว แต่ทีเนี้ยเพื่อนๆต้องรู้นะครับไม่ใช่ว่าเขาดูเหมือนจะหละหลวมใช้แต่ใบตรวจโควิดอย่างเดียวแล้วก็คือจบเขากล้าหาญมากหรือเขาไม่คิดอะไรเลยอยู่ดีๆก็จะรับให้เข้าคือเขากล้ามากหรือยังไงคือเขามีวิธีของเขาอ่ะก็คืออันหนึ่งที่ตอนนี้เป็นกระแสนิยมไปทั้งโลกอยู่แล้วก็คือแอปติดตามตัว แอปติดตามตัวเนี่ยคือหมายความว่าเราโหลดแอปมานี้แล้วเนี่ยแล้วเราก็จะต้องกรอกข้อมูลที่อยู่ของเราว่าเราจะไปอยู่ไหนในประเทศนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็อันดับแรกคือโชว์ให้ตม.ดูว่าเราโหลดแล้วแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวคือพอเรากรอกอะไรไปปุ๊บมันก็จะมีเหมือนประมาณว่า confirm มาให้แล้วก็โชว์ให้ตม.ดูเสร็จแล้วก็พอเราเข้าไปถึงที่พักก็คือสถานที่ที่เราได้ให้ข้อมูลเนี่ยเราก็ต้องไปเช็คอินกดเช็คอินที่นั่นที่เราแจ้งเขาไว้ว่าจะอยู่ที่ไหนอ่ะเสร็จแล้วก็จะมีการติดตามตัวอาจจะมีการว่าจะต้อง report ต้องรายงานอาการหรืออะไรว่ามีอะไรไหมหรือว่าจะมีการติดต่อมาที่ให้เราต้องทำอะไรในช่วง14วันแรกฉะนั้นก็หมายความว่าไม่ต้องกักไงเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้มีอาการคือตอนขาเข้าก็ไม่มีปัญหาโควิดอยู่แล้วใช่ไหมก็เหลือแต่ว่าในระหว่าง14วันเนี่ยจะมีอาการอะไรแอบซ่อนไหมซึ่งเขาก็จะมีวิธีเช็คของเขาถ้าเกิดเราได้ติดตั้งแอปติดตามตัวไปใช่ไหมเขาก็มีวิธีของเขาในช่วงอย่างน้อยแค่ช่วง14วันแรกเท่านั้นที่อาจจะมีการติดตามอยู่ว่ามีอาการอะไรไหมอย่างเงี้ย แล้วก็ทุกคนตอนขาเข้าก็ต้องกรอก Health Declaration Form ซึ่งเป็นออนไลน์ ตามลิงก์นี้ได้เลยแล้วกระบวนการด้านของสุขภาพตอนที่อยู่ในชิลี ซึ่งก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับคนไทยอยู่แล้วก็คือตอนนี้เขากำลังมีเคอร์ฟิวอยู่ในช่วง 5 ทุ่มจนถึงตี 5ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ใส่แมสในที่สาธารณะก็เป็นเรื่องปกติแล้วก็ social distancing เว้นระยะห่างแล้วก็ล้างมือบ่อยๆแค่นั้น แล้วก็ที่เราบอกว่าประเทศเพื่อนๆเนี่ยในอเมริกาใต้เขาเปิดกันไปแล้วเนี่ยชิลีก็ถือว่าช้าใช่ไหมแต่มันน่าสนใจเพราะว่าชิลีคนไทยได้ฟรีวีซ่าไงเลยเอามานำเสนอได้ประเทศเพื่อนๆอย่างอาร์เจนตินาเปิดไปแล้วตั้งแต่30ตุลาเปรู เปิดไปแล้ววันที่5ตุลาเอ๊ะออฟเคยออกมาพูดแบบว่าเปรูถ้าจะลืม โคลัมเบียเอาเพิ่งพูดไปเปิด21กันยา บราซิลเอกวาดอร์ ก็เปิดไปตั้งนานแล้วอุรุกวัยยังจิตตกอยู่ประเทศเดียวยังคงปิดอยู่ ก็เหลือแค่ไม่กี่ประเทศนะครับในทวีปอเมริกาใต้ที่ไม่ยอมเปิด ขอพาดพิงบางประเทศละกันอาร์เจนตินาที่บอกว่าเปิด30ตุลาเนี่ย ก็30ตุลาก็ประมาณช่วงนี้ใช่ไหมประมาณช่วงนี้ ทำไมลดลงล่ะนี่การติดเชื้อลดลงนะพอเปิดแล้วการติดเชื้อลดลงก็แปลกดีแล้วก็การเสียชีวิตก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น แล้วก็เปรูเขาบอกว่าเปิดตั้งแต่5ตุลาก็ประมาณช่วงนี้5ตุลา ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะไม่ได้เพิ่มขึ้น คือยุโรปเนี่ยตอนนี้ที่มีข่าวว่าพุ่งเนี่ยก็เพราะว่าหน้าหนาวไงเนี่ยประเทศเขตร้อนทั้งนั้นเลยไม่เห็นพุ่งเลยเปิดตั้งแต่5ตุลาไม่พุ่งนะการเสียชีวิตก็ไม่ได้เพิ่มนะ ก่อนหน้านี้ยังตั้งเป็นร้อยกว่าหรือหลักร้อยใช่ไหมก่อนตุลาแต่ว่าตอนพอหลังจาก5ตุลาที่เปิดเนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มนะก็เนี่ยหลักสิบนะ50 40ก็ข่าวนี้เป็นการสนับสนุนนะครับในความคิดของเราว่าถึงแม้ว่าเนี่ยเราเป็นเข้าสู่หน้าท่องเที่ยวใช่ไหมแล้วเราเป็นประเทศเขตร้อนฉะนั้นการรีบเปิดเนี่ยโดยที่ยังคงมีระบบการป้องกันที่ดีนะไม่ใช่เปิดแล้วหละหลวมไม่ทำอะไรเลยนะคนในประเทศให้ความร่วมมือแล้วมีระบบการป้องกันที่ดียังไงเคสโควิดก็ไม่พุ่งหรอกเพราะว่ามีหนูทดลองไปหลายคนแล้วอ่ะไปหลายประเทศแล้วอ่ะเปิดก่อนเราไปตั้งเป็นเดือนๆแล้วอ่ะเขายังไม่เห็นจะพุ่งเลยวงเล็บประเทศเขตร้อนนะ ยุโรปเองช่วงหน้าร้อนที่เขาเปิดตั้งแต่มิถุนากลางเดือนมิถุนาเปิดเดินทางระหว่างกันเนี่ยช่วงนั้นเขาก็ไม่ได้พุ่งนะเขามาพุ่งเอาตอนเข้าหน้าหนาวนะฉะนั้นแสดงว่ามันก็เกี่ยวกับอากาศด้วยนะคาดการณ์จากที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นกันยังไงบ้างก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ